นี่โอ้โหถ้ามันตึงยังวะโหดูดิทุกคนดูเข็มมันดิ โอ้แต่ว่าเบ็ดดีนะพี่มีเบ็ด500ทุกคน ค่อนข้างตกได้แบบสบายเลยอ่ะ โอ้โห สวัสดีครับน้องๆชาว Blox Fruits ทุกท่านนะครับวันนี้พี่ก็จะพามานะครับเปิดถ้ำ kraken นั่นเองนะครับก็มาดูกันเลยครับว่าวิธีจะเปิดโดยที่เราไม่ต้องเลเวลเยอะหรือ เลเวลตันนะครับทุกคนเราก็สามารถที่เปิดถ้ำ kraken แล้วไปตก kraken และเจอเบ็ดต่างๆเยอะแยะไปหมดได้นั่นเองนะครับทุกคน ก็จุดที่หนึ่งนะครับก็คือจุดนี้นะครับให้เรากด E ดึงคันโยกเลยนะครับมันก็จะขึ้นตัวเลข4แบบนี้นั่นเองนะทุกคนก็เท่ากับว่าเราเหลืออีก4จุดนะที่จะต้องไปดึงคันโยกนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับน้องๆก็แค่ขี่เรือข้ามไปเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับอันนี้พี่จะทำแบบเรียวๆเลยนะทุกคนนะครับจะได้เห็นและ ได้รู้จุดทุกที่นั่นเองนะครับเพื่อมาเปิดประตูนั่นเองนะครับสำหรับคนที่ยังทำไม่เป็นนะครับน้องๆ และตัวไปนะครับก็ให้กระโดดขึ้นเกาะมานะครับก็จะเห็นนะครับที่ กดอยู่ตรงนี้นั่นเองครับดึงคันโยกเข้าไปนะครับก็เราจะเห็นว่าพี่ดึงไปแล้วนะครับมันก็จะเหลืออยู่3ที่นะครับ เพราะว่าเราได้ดึงไปแล้ว2ที่นั่นเองนะครับมันก็เราก็ตามตัวเลขไปครับไม่ต้องทีละเยอะนะครับ จุดที่3นะครับก็คือจุดตรงนี้นั่นเองนะครับก็ดึงไปนั่นเองครับเหลือแค่2ครับน้องก็พยายามแคปจอหรือเดินตามพี่มาเลยนะครับน้องๆนะครับ นี่นะครับ จุดที่4นะครับก็จะเป็นอยู่ที่น้ำตกตรงนี้นะครับ นี่เราก็กดดึงเข้าไปเลยทุกคนง่ายๆนะครับ เหลือแค่1คันโยกแล้วครับทุกคนเห็นไหมง่ายๆเองจุดเริ่มต้นที่เราจะ ไปเปิดประตู kraken นั่นเองนะครับแบบสบายง่ายๆเลยนะทุกคน แล้วก็เดินมาตรงนี้แล้วข้ามน้ำไปนั่นเองนะครับ ข้ามน้ำตรงนี้นะครับแล้วก็กระโดดขึ้นข้างบนบันไดนี้ต่อไปเลยนะครับ ง่ายๆเลยครับ เห็นไหมครับจุดต่อไปนะครับก็เป็นจุดสุดท้ายนะครับอยู่ที่ธงสะพานเห็นไหมนะพี่ก็เดินเลยนิดหน่อยนะทุกคน ก็กดเข้าไปนะครับมันก็จะบอกว่าขุมทรัพย์ได้เปิดแล้วนั่นเองนะครับต่อไปนะครับเราก็ทำการขึ้นเรือไปเลยนั่นเองนะครับแต่พี่ลืมบอกไปนะครับน้องๆว่าเกาะนี้นะเป็นเกาะชายหาดที่โดนทอดทิ้งนั่นเองครับจุดที่ดึงคันโยกนะครับผมต่อไปก็ให้เรามาที่ เป็นดีฟนั่นเองนะครับในจุดนี้เลยนะทุกคนนะครับ ก็ง่ายๆเหมือนเดิมครับก็ ขอให้เรามีนะครับ ตีนกบนะครับแล้วก็ที่ดำน้ำนะที่พกเอาไว้นะครับทุกคนนะครับ ใครที่ยังไม่มีนะครับก็สามารถไปรับได้นะครับอยู่ที่ จุดแดงๆนะครับเนี่ยจุดตรงนู้นนะครับมันมีขายอยู่จุดแดงๆนะทุกคนนะครับ แล้วเราก็ใส่อุปกรณ์ไปแล้วก็โดดลงไปเลยครับทุกคนนะก็จะเห็นหน้าตาเป็นลักษณะนี้ครับถ้ำของ kraken นั่นเองทางโอ้โหสวยงามมากจริงนะครับเหมือนถ้ำปูแหละนะฮะน้องๆนะครับพอมาปุ๊บนะครับเราก็สามารถนะครับ จะให้ยกถังแบบนี้ก่อนนะครับแล้วกดตัว E เลยนะทุกคนนะครับซึ่งทุกคนก็น่าจะมีเรียบร้อยแล้วถ้าเราดึงคันโยกไปคนนะครับ ต่อมานะครับก็ ให้มากดตรงนี้นะครับ แล้วมันจะระเบิดนั่นเองมันเป็นทางระเบิดนะนี่เราก็จะระเบิดถ้ำเรียบร้อยแล้วทุกคนนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมนะเข้าตามมาได้เลยครับนะครับ นี่เห็นไหมแบบเดียวเลยครับทุกคนนี่ก็พยายามตามผมมานะครับทุกคนนะ นี่โค้งซ้ายมาจากจุดตรงนี้นะครับ ให้เราโค้งซ้ายมาเลยนะทุกคนนี่ ประมาณนี้นะเดี๋ยวพี่ทำให้ดูนะครับท่านผู้ชมว่าตามมาครับทวนนะ ก็พอมาถึงจุดนี้นะครับ ก็ให้นะครับทุกคนนะครับ บินขึ้นไปหรือว่ายน้ำขึ้นไปนั่นเองทุกคนไม่ได้บินหรอกพี่ก็เล่นแต่ Blox Fruits เกินไปครับน้องๆขออภัยทุกคนกระโดดขึ้นมาอย่างนี้ครับน้องๆนี่นะครับก็เห็นเป็นหน้าตาเป็นลักษณะนี้นะโอ้โหต้องบอกว่าเขาทำออกมาได้แบบดีจริงๆนะครับน้องๆนะพี่ก็เพิ่งมาเล่นแบบตกปลาครั้งแรกนั่นทวนครับแล้วเราก็กดเอาหัวใจตรงนี้นะครับ นี่มันก็จะ warp ขึ้นมาตรงนี้ครับทุกคนดู เห็นไหมนะมันก็จะ warp ขึ้นมาข้างบนบกมันเองนะครับก็จุดที่เราดำน้ำลงไปนั่นแหละสุดท้ายแล้วเราแค่ไปเอาหัวใจครับทุกคนนะครับก็จะได้หัวใจมาเป็นลักษณะแบบนี้ทุกคน นะครับสิ่งที่เราจะทำต่อไปนะครับ ก็คือนะครับเอาเมาส์นะครับ ไปคลิกตรงที่เห็นไหม ตรงเป็นที่มีสีจุดดำๆตรงนี้เดี๋ยวพี่ชี้ดู นี่ตรงนี้แหละแล้วก็คลิกไปปุ๊บมันก็จะหายตัวไปอีกที่หนึ่งนั่นเองนะครับ ดูดิเนี่ยนะครับ นี่ก็คือถ้ำของ kraken นะครับ แต่ว่ามันยังเปิดไม่ได้นะทุกคนสิ่งที่เราจะเปิดได้นะครับ ก็คงต้องนะครับ ทำภารกิจที่เขามีให้นั่นเองนะครับ มาดูกันนะว่าภารกิจนั้นมีอะไรบ้างนั่นเองครับทุกคน พี่ทำเป็นฉากให้ดูนะแบบให้ดูแบบรู้สึกว่าดูแล้วรู้สึกว่าเข้าใจมาก มากที่สุดและง่ายที่สุดนะทุกคนนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ให้น้องๆเดินตามพี่มาเลยในจุดนี้นั่นเองนะครับ นี่เดินมานะครับ แล้วเราก็ตรงมาเรื่อยครับ ก็จะเห็นทางเป็นอุโมงค์นะครับ เข้าไปทำภารกิจนะทุกคนนะครับ ก็จะเห็น Roblox ตัวอะไรล่องหนเนี่ยครับก็นั่งเฝ้าอยู่นั่นเองครับ ก็จะเห็นอักขระพวกนี้นั่นเองนะครับน้องๆนะครับอักขระพวกนี้นะครับ เวลาเรา มันจะมีตัวอักษรให้เราไปกดนั่นเองครับ พอเรากดอักษรอะไรก่อนนะครับ ก็ให้เรามากดตามนั่นเลยนะครับ แบบง่ายๆนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นเราก็ควรจำไว้หรือถ่ายรูปไว้ว่ามันเป็นตัวอะไรที่เรากดก่อนนั่นเองนะครับนี่นะครับ ตัวที่สองนะครับ เราก็ใส่นะครับที่ดำน้ำไปนะครับ หรือตีนกบนะครับ กดนะฮะแล้วก็โดดลงไปนะครับมุดลงไปเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวไปเรียวเลยครับน้องๆก็ตามมานะเลเวล15เลเวลอะไรก็ทำได้นะครับคนนะครับไม่ได้ คือทำได้ทุกเวลอ่ะ ขอแค่เราเข้ามาทำภารกิจไว้นะครับเมื่อไหร่ที่เรามีตังค์นะครับ เราก็สามารถมาซื้อเบ็ดหรือมาตกเบ็ดได้ที่นี่เลยนะทุกคนนะครับนี่นะฮะและต้องบอกเลยว่าเบ็ดทุกอย่างก็อยู่ในนี้หมดเลยทุกคนที่เราทำภารกิจอ่ะ เปิดถ้ำเปิดอะไรทุกอย่างเบ็ดอยู่ในนี้หมดทุกคนนี่ไงนะครับ ให้เรานะครับกดเป็นวงกลมนะ เพื่อจะให้เราจำได้ง่ายๆเนาะว่าเรากดตรงไหนก่อนนะครับ เราก็พยายามกดตรงกลางเนี่ยที่ตรงนี้ให้เพื่อนกดตรงกลางให้เลยนะทุกคนนะเห็นไหมตรงกลางแล้วก็มาซ้ายนะครับ แล้วก็มากดตรงนี้ด้านบนอีกนี่เห็นไหม นี่นะครับ พี่ก็พยายามแคปรูปแคปจอไว้นะทุกคนนะกดตามพี่เลยนะน้องๆหรือเพื่อนๆทุกคนนะท่านผู้ชมทุกคนนะเนี่ยกดตามเลยนะกดตรงนี้แล้วก็ซ้ายนะครับ แล้วก็ค่อยมากดตรงกลางนะพยายามจำไว้ได้ในขณะนี้พี่ก็ ถ่ายรูปไว้อยู่เลยครับกดตรงนี้ไปไล่ไปเป็นวงกลมเลยนะมันจะจำง่ายว่าเรากดตรงไหนนะครับเราก็ถ่ายรูปไว้ว่ามีตัวอะไรบ้างนี่นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้เราเดินกลับมานะครับ กดตัวที่เราได้ชิคไว้แล้วนี่ว่าเรากดตัวไหนกันบ้างก่อนก็ไล่เรียงกันเลย แล้วกดตัวไหนก่อนนะครับ พี่ก็ใช้โทรศัพท์ดูนะครับ ว่ากดตัวไหนก่อนนะครับก็ไล่กดไปเลยนะครับ แต่ว่าเพื่อนก็กดให้แล้ว2ตัวนั่นเองนะครับ ก็ประตูก็จะสั่นอย่างนี้นะเปิดเป็นนี้เรียบร้อยแล้วนะขั้นแรกของเรานะทุกคนเห็นไหม ดูน่าตื่นเต้นน่าอลังการมากทุกคนนี่พี่จะสอนแบบรายละเอียดเลยนะครับนะเพื่อนๆนะทุกคนนะน้องๆท่านนะครับ ก็ พยายามเดินตามเลยเดินตามพี่แบบช้าๆเลยครับ ไม่ต้องรีบนะฮะเดินมาเรื่อยครับกันนะ ตรงนี้นะครับต้องบอกว่า ก็จะมีเบ็ดให้ด้วยดูดินะเบ็ด template ทุกคนนะครับ ราคา1,800,000ทุกคนเห็นไหม มีเบ็ดให้ซื้อด้วยนะครับ ระหว่างที่เราเปิดทำนั่นเองนะครับ ก็เหมือนทำภารกิจเอาเบ็ดไปในตัวนะทุกคนนะครับจุดต่อไปนะครับก็ให้เรานะครับ นี่มันจะมีวงล้อแบบลักษณะนั้นนะทุกคนเห็นไหมนะครับ เดี๋ยวพี่จะบอกวิธีว่าการ หมุนวงล้อแบบเนี้ยเราจะหมุนยังไงหรือมันมีความหมายยังไงนั่นเองนะครับ มาดูกันครับน้องๆมา นี่จุดนี้นะครับก็จะเห็นตัวหนังสือถ้าเป็นภาษาไทยเหมือนพี่นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ หรือถ้าไม่เป็นภาษาไทยนะครับ ก็ให้กดตามไปเลยว่าจุดนี้มันใช้ลูกศรชี้ไปตรงไหนนั่นเองนะครับ นี่ แล้วก็ชี้ไปตรงที่ตัวโน้ตเสร็จนะครับ ที่เราต้องการแล้วนะครับ ก็ให้กด E นะครับ ตรงที่เป็นปุ่มกลางทุกคนก็จะรู้อยู่แล้วนะครับ พอกดปุ่มเสร็จแล้วนะครับ ก็ไปต่อได้เลยครับน้องๆ เราก็สามารถที่จะเดินกลับไปได้เลยครับทุกคนนะครับ ก็มาดูกันว่าพี่จะทำอะไรต่อไปนะครับ ก็เดินตามพี่มาเลยนะครับ เดินตามพี่มาเลยจะได้แบบรู้ทุกรายละเอียดครับ จะได้ไม่พลาดแล้วก็ทำได้แบบว่าถูกทุกขั้นตอนนั่นเองนะทุกคนนะครับ มานะในจุดนี้เราก็กดไปเรียบร้อยแล้วเนาะโอเคนะ ก็แค่นี้ครับคือเป็นการ ทำวงล้อ ท่านที่1เนาะก็เสร็จไปเรียบร้อยนั่นเองนะครับ แล้วก็ได้เบ็ดมาเพิ่มด้วยก็คือเบ็ดสีนี้เลยที่ก็ถือแอคไปเลยนะก็ ตอนนี้ต้องบอกว่ามันโดนบับมาให้ค่อนข้างเก่งด้วยนะครับ ไปดูจุดต่อไปเลยกันทุกคน จุดต่อไปเลยก็เดินตามพี่มาเหมือนเดิมนะครับฝั่งที่เราเดินมาตรงนี้นะครับน้องๆก็ที่เห็นบ่อน้ำนะครับ ที่อยู่ด้านหน้านะครับ ก็เหมือนเดิมครับก็ให้มีตีนเป็ดกับ ออกซิเจนนะครับนั่นเองนะครับ ก็โดดลงไปเลยนะแบบนี้เลย ว้าวดู สวยงามมากเลยทุกคนเหมือนแบบได้ประจนภัยสักอย่างเฮ้ยหัวติด แบบต้องบอกว่าผมเนี่ยเป็นดำน้ำยังไม่เก่งนะทุกคนนะต้องบอกว่ามือใหม่นั่นเองนะครับก็จะเห็นรูปปั้นเป็นลักษณะแบบนี้ครับก็จะมีนะครับนี่วงล้ออยู่ด้านหลังนั่นเองนะครับ ก็ให้น้องๆนะครับเหมือนเดิมครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นแบบว่าราชานะครับแห่งอะไรนะเมื่อกี้ราชาแห่งไททันนั่นเองนะครับก็เราก็จะเอาเป็นตัวเชียวนะครับนี่ ตรงจุดด้านขวานะครับเป็นเชียวสีดำนั่นเองครับนี่ เห็นไหมเป็นรูปเจียวสีขาวนะครับแต่ว่าด้วย เป็นพื้นหลังเป็นสีดำทึบนั่นเองนะครับให้เราเลื่อนเข็มนาฬิกามาไว้ตรง เชียวพื้นที่เป็นพื้นที่สีดำเหมือนเดิมนะทุกคนนะครับง่ายๆเลยนะครับเพราะถ้าเกิด ถ้าอยากไม่ต้องทำแบบบริชิตยากก็ให้เลื่อนมาตามพี่ไว้เลยนะครับก็รับรองว่าถูกต้องแน่นอนนั่นเองนะครับแล้วกดเหมือนเดิมครับ กดดีนะครับก็เป็น ทำสำเร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับก็ไปทำขั้นต่อไปนั่นเองครับทุกคนคือจุดที่3นั่นเองนะครับน้องๆพอเราทำจุดที่2เสร็จเนี่ยนะครับก็ให้ขึ้นมาดำน้ำขึ้นมานะครับแล้วก็กลับมาทางเดิมเลยครับน้องๆนะครับ นี่ครับก็เดินมาก็เลี้ยวซ้ายนั่นเองนะครับก็จะเห็นนะเป็นบ่อน้ำเป็นอย่างนี้เล็กๆนั่นเองนะครับให้เรานะครับเหมือนเดิมครับโดดลงไปนั่นเองนะครับทุกคน เราโดดลงมาแล้วนะครับน้องๆก็ มุดน้ำตามพี่ได้เลยครับอันนี้ค่อนข้างง่ายนะครับแต่ว่าต้องใช้เพื่อนนะครับประมาณ2คนนั่นเองนะครับพี่ส่วนพี่ก็ให้เพื่อนนะครับมาด้านซ้ายนะครับส่วนพี่ก็ เข้ามาด้านขวานั่นเองนะครับ วิธีทำนะครับหรือวิธีเล่นนะครับกติกานี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่า รอให้นะครับตัวเลขอักขระนี้ให้มันขึ้นแสงก่อนนั่นเองนะครับน้องๆนะครับพอมันขึ้นแสงเนี่ยครับให้เราเอาเมาส์หรือคลิกไปที่เข็มทิศได้เลยครับน้องๆง่ายมากนะครับคลิกไป คลิกไปนะครับแล้วก็ชี้ใส่ที่แสงมันนั่นเองนะครับ เห็นไหมนะครับพอมันมีนะครับแสงตัวเลขแบบนี้อีกนะครับแล้วก็คลิกใส่นั่นเองนะครับ นะครับก็จะเหลืออีกเข็มทิศเดียวนะครับที่เป็นตัวที่3นะครับให้รอแสงตัวที่3มานะครับก็จะพอดีเป๊ะเลยนะครับ เห็นไหมทีมเข็มทิศจะชี้ทุกอย่างเลยครับเราก็กดตัว E ปุ๊บนะครับมันก็จะ reset ใหม่นั่นเองนะครับให้เรากดทำไปเรื่อยนั่นเองนะครับมันต้องทำไปเรื่อยๆนะครับประตูมันถึงจะเปิดนะทุกคนนะครับไม่ใช่ว่าทำครั้งเดียวนะ ฮะดูนะครับเห็นไหมครับมีเสียงมาอีกนะครับเราก็ชิดอย่างนี้ไปเรื่อยครับ คลิกไปนะครับเป็นรูปตัว X นะครับมีแสงนะครับจุดนี้เป็นรูปพอดีเลยนะครับไม่ต้องคลิกเลยแบบนี้ไม่เหนื่อยนะฮะ โอเคเราก็รอจุดที่3นั่นเองนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจุดที่3มีแสงเมื่อไหร่นะครับนี่เห็นไหมครับพอดีเป๊ะเลยนะครับก็ถือว่าไม่ต้องกดนะครับเราก็กด reset ใหม่อยู่อย่างนี้ครับน้อง พอ reset ใหม่นะครับเราก็ ทำต่อไปนะครับจนกว่ามันจะเปิดทุกคนนี่นะครับกดไปฮะ เรากดไปนะตรงแมวนะครับตรงนี้ก็น่าจะเป็นเลข7นะครับน้องๆนะเรากดไปครับกดไปเรื่อยครับ ตรงนี้ก็เป็นเลข3นะคุณนะครับ นี่นะเลข3หรือเป็นตาคาก็ไม่รู้นะ แต่พี่ก็ดูเป็นเลข3นะฮะก็ชิ้นที่3เนี่ยมันจะตรงอัตโนมัติเนาะนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ที่กดรอบนี้นะครับก็จะมีเปิดขึ้นแล้วนั่นเองนะครับเกือบตายนะฮะดูเลือดด้วยนะเกือบตายคนเกือบเปิดไม่ทันนะครับ แล้วพี่ก็นะดำน้ำ มาเลยนะครับน้องๆก็ตามมาเลยครับเดี๋ยวเราดำน้ำขึ้นมานะครับก็จะอยู่ ที่ ไม่รู้ว่าที่ไหนครับแต่ว่าถ้ามันเข้าประตูมามันก็จะมีวงล้อให้นะครับนี่นะครับ นี่นะครับแล้วก็มาแก้ปริศนานะครับวงล้อเหมือนเดิมนะฮะนี่คือจุดที่3ทุกคนนะครับทำตามได้เลยนะฮะ เราจะเห็นตัวหนังสือนะครับเป็นเทพธิดาแห่งสงครามนั่นเองนะครับก็เทพธิดาแห่งสงครามนะครับพี่ก็เอาเป็นลูกไฟนั่นเองนะครับนี่ทำตามได้เลยนะครับน้องๆหรือถ้าไม่อยากจำก็ จุดนี้ก็ทำเป็น ลูกไฟเลยนะครับแต่จำไว้นะว่าถ้าเกิดขึ้นชื่อเทพธิดาแห่งสงครามนะให้เอาเป็นลูกไฟนั่นเองครับนี่พี่ก็ชี้เรียบร้อยแล้วก็กดอีนะครับเป็นเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ไปจุดกันต่อไปนั่นเองนะครับคือจุดที่4นะครับ จุดนี้นะครับก็เราสามารถวาร์ปกลับได้เลยนะแต่ว่าพี่ก็เลือกที่นะครับจะมุดน้ำกลับเพื่อให้น้องๆได้เห็นทางกลับด้วยนั่นเองครับแต่ใครอยากวาร์ปก็วาร์ปได้เลยนะครับ อ่ะมันก็ดำน้ำกลับมาที่เดิมนะครับแล้วก็มาขึ้นมาตรงนี้นั่นเองนะครับนี่เป็นจุดเล่นจุดที่4นะทุกคนเพื่อเราจะเปิดประตูเพื่อไปเอาวงล้อนั่นเองนะครับ วงล้อจุดที่4นั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับเราก็ได้เห็นนะครับนี่เป็นประตูอยู่ด้านหน้านะครับแต่ว่ามันยังไม่เปิดนะครับถ้าเรายังไม่เล่นกิจกรรมนั่นเองนะครับเราก็เล่นกิจกรรมโดดนี้ไป เอารหัสหรือ รหัสเลขโค้ดที่มันให้มาในประมาณ4ตัวนะก็เวลาน้องเจอเลขรหัส4ตัวเนี่ยครับก็ให้แคปจอมาเองครับแต่ว่าพี่ก็ ทำสำเร็จแล้วเรียบร้อยแล้วแหละนะฮะก็ได้แคปจอมานะครับก็เป็นเลข4หลักนั่นเองนะครับหลังจากที่เรากระโดดแล้วนั่นเองนะครับเราก็ได้ถ้าเราได้เลขโค้ดมาเราก็กลับมาอีกตรงข้ามมันจะอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับก็จะเป็นเหมือนเล่นเกมเหมือนโกโกวาครับถือเทพสายฟ้าเองครับจะเห็นเวลาเรานะครับ3 นาทีเองนะครับ เราพยายามเล่นไปนะถ้ามันหันมามันจะมีเสียงนะครับเราให้หยุดนั่นเองนะครับ ง่ายๆเลยนะครับเพื่อตัวเลขโค้ดนะทุกคนนะครับ ดูฮะ ตึ๊บนี่นะครับ เจ นิ่งไว้นะครับ ถ้าเกิดเราไม่นิ่งนะฟ้ามันจะผ่าที่ทุกคนนะครับ นิ่งไว้เห็นไหมฮะนี่เพื่อตายไปแล้วหนึ่งนะครับแล้วก็รีบโดดไปเลยนะครับมันก็จะได้เลขโค้ดมาอย่างที่ไม่เห็นเมื่อกี้นะครับ4088เนาะนะครับน้องๆทีนี้เราได้ตัวเลขมาทั้งสองที่แล้วนะครับก็ให้เราเดินนะครับเอาเลขโค้ดที่เราถ่ายไว้ทั้งสองหรือจำไว้หรือจดไว้นะครับน้องๆให้มากรอกรหัสที่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ต้องบอกเลยนะครับผู้ชมนะครับก็ให้เอารหัสที่เล่นเอารหัสที่ว่าเล่นฝั่งเทพสายฟ้าก่อนนั่นเองนะครับแล้วก็ต่อด้วยรหัสที่เรากระโดดหินนั่นเองนะครับก็มันก็จะทำให้เราสามารถกดและเปิดประตูได้นั่นเองนะครับนี่เห็นไหม เปิดประตูสั่นเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่มันอะไรกันครับเนี่ย โหอลังการมากเลยครับน้องๆนะครับมันก็ได้เห็นปิดนะครับอย่างนี้ตลอดเลยนะครับก็ถ้าใครมีเงินก็สามารถซื้อได้ทุกเบ็ดเลยน้องๆแต่พี่ก็แนะนำนะฟาร์มไม่ถึงเลเวล500ก็ให้ได้เบ็ดที่ไปเลยก็ดีครับมันจะไม่ต้องเหนื่อยซื้อนะครับน้องๆ ทีนี้นะครับก็เราจะเห็น วงล้ออยู่ด้านขวานั่นเองนะครับก็ให้น้องๆเนี่ยนะครับเหมือนเดิมนะครับเดินเข้ามามันก็จะมี บอกมาว่านี่คือเทพธิดาแห่งกลางคืนนั่นเองนะครับก็ ไม่ต้องคิดอะไรมากครับเพราะซื้อดวงจันทร์นั่นเองนะครับให้น้องๆนะครับ หมุนเข็มเหมือนเดิมกดตัว E นะครับหมุนเข็มไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ จนให้ถึง ให้ตกคำที่ดวงจันทร์นะครับให้เป็นรูปภาพตกที่ดวงจันทร์เนาะทุกคนนะโอ้ขออภัยนะน้องนะลิ้นพันนะทุกคนก็เสร็จแล้วครับแค่นี้ครับเราก็กดตัว E อยู่ด้านบนได้เลยครับจุดนี้มันจะสูงสูงหน่อยทุกคนมันก็จะกดตัว E ไม่ได้นะครับให้เรานะครับ เหงียนขึ้นไปนั่นเองนะครับเราจะได้เห็นว่ามันจะมีตัว E ให้กดนั่นเองนะครับถ้าเราอย่างนี้โดดก็กดไม่ได้เองให้ตี้เหงียนเหงียนให้ดูไหมแล้วกดตัว E นะมันก็เรียบร้อยครับแค่นี้ก็สำเร็จแล้วทุกคนนะครับต่อไปนะครับก็เป็นสุดท้ายแล้วนี่เองนะครับคือเป็นจุดที่ ไปเปิดนะครับประตูทาเช่นนั่นเองนะครับแต่ว่า คือจังหวะหนึ่งนะพี่ได้ อยู่ดีมันก็อัดคลิปไม่ได้นะครับจังหวะหนึ่งครับจังหวะที่เปิดไปแล้วนะครับน้องๆ พี่ก็เลยย้อนกลับมาให้ดูใหม่ ว่ามันเป็นลักษณะใหม่นะครับทุกคนนะครับ โอเคนะครับก็มาดูกันครับน้องๆตามมาเลย ก็เดินลงมาเหมือนเดิมครับเดินลงมาด้านล่างด้านซ้ายมือเรานะ ก็จะเห็นนะครับมีบ่อน้ำนี้ลงดูลงไปเลยนะครับตรงนี้ปกติมันจะเป็น ท่อตันไว้นั่นเองนะถ้าเรายังเปิดไม่ได้นะครับทุกคนนะครับแต่มันก็จะเปิดไปแล้วจะมีวงล้อเห็นไหมครับจะมีวงล้ออยู่นี้ให้เล่นอีกครั้งหนึ่งครับมันถึงจะเปิดนะครับแต่ว่าตอนนี้ทุกคนก็เห็นว่าตอนนี้มันเป็นรูด้านล่างอยู่ได้เองเพราะว่าพี่เปิดแล้วจังหวะที่คลิป โอ้โหมันไม่อัดพอดีต้องขออภัยจริงๆน้องก็เหมือนเดิมครับตรงจุดตรงนี้นะครับก็ให้หมุนนะครับ ตัวนี้มันเป็นเทพนรกนะฮะก็เหมือนเยมทูตนั่นแหละนะครับให้เอาเข็มนะมา ชี้ตรงที่ตรงสีแดงตรงนี้นั่นเองนะหอกยมทูตนั่นเองนะครับ ทำตามพี่เลยครับแล้วประตูเนี่ยมันก็จะเปิดอยู่ที่นี่นั่นเองนะครับ ก็ไม่ได้เห็นฉากในที่เลยทุกคนนะครับเดี๋ยวพี่อ้อนะครับมุดพาน้องๆนะครับหรือเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกคนเนี่ยเข้าตามมาเลยครับทุกคน นะครับนี่เราก็ได้เห็นนะครับ จุดที่ตก kraken แล้วนะครับทุกคนนะครับมาดูกันเลยนี่มันจะเขียนว่าสระปู kraken นั่นเองนะครับ kraken ก็เป็นปูเนาะน้องๆเนาะโอ้โหเป็นปูยักษ์ชนิดหนึ่งอ่ะมันเหมือนตรงไหนพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ นี่นะครับก็โดดขึ้นมาได้เลยครับแล้วแค่นี้ก็รอ kraken เกิดนั่นเองครับก็สามารถตกได้แล้วครับ แต่ใครจะไปเชื่อน้องๆในขณะที่พี่นะครับรอ ทำคลิปพี่เฉยนะครับแต่ว่า kraken ก็ดันมาเกิดแป๊บเดียวเลยนะทุกคนนะพี่เลยต้องใช้เบ็ดเทพเบ็ด500นั่นเองนะครับมาตก kraken นั่นเองนะทุกคนนะครับน่าตื่นเต้นมากครับทุกคนปะ นี่โอ้โหถ้ามันตึงยังวะโอ้ดูดิทุกคนดูเข็มมันดิ โอ้แต่ว่าเบ็ดดีนะพี่มีเบ็ด500ทุกคน ค่อนข้างตกได้แบบสบายเลยอ่ะ โอ้โห ตกง่ายนะพี่ว่าถ้าเรามีเบ็ด500ทุกคนแต่ว่าเบ็ดอื่นพี่ไม่รู้เลยทุกคนพี่เลยต้องใช้เบ็ดตึงๆเลยอะทุกคน ดิ โอ้โหดิ้นเลยดิ้นสุดยอดมากเลยทุกคน อีกแค่นิดเดียวเอง ปั๊บโอ้โหตัวแรกของพี่เลย kraken ดูดิ ว้าว โอ้ที่เลยครับทุกคน โอ้โห โอ้โห ตัวนี้ตัวโคตรเท่เลยแต่ตกมาครับก็ได้เป็นสีแดงเฉยพี่ก็งงเมื่อกี้มันก็เป็นสีเขียวนะครับน้องๆ แต่พอตกมาเสร็จแล้วมันเป็นสีแดงอ้าวพี่ก็งงนะทุกคนก็คอมเมนต์มาได้นะมัน ทำไมมันไม่เป็นสีเขียวอะทำไมมันเป็นสีแดงก็ได้ทุกคน ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe พี่ด้วยนะทุกคน คลิปนี้ก็ขออภัยนะครับน้องๆถ้าเกิดพูดกระตุกกระตักนะครับทุกคนพูดไม่ชัดอะไรอย่างนี้นั่นเองนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์พี่ด้วยเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยในการทำคลิปต่อไปนั่นเองนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าถ้าอยากให้พี่ทำคลิปอะไรเกี่ยวกับเกมอะไรครับคอมเมนต์ให้พี่หน่อยนะพี่ไม่รู้ที่จะทำอะไรแล้วครับน้องๆโอเคไปแล้วครับบ๊ายบาย